สวัสดีค่ะ Hello everybody how are you ที่นี่คอมมอนบังกะโลนะคะ อยู่หาดเจ้าเภาเกาะพะงันนะคะ หาดเจ้าเภาเกาะพะงันอยู่ที่ฝั่งตะวันตกของเกาะพะงันนะคะ ฝั่งตรงข้ามกับหาดริ้น หาดเจ้าเภานี่ขึ้นชื่อเรื่องเอ่อที่พักแบบเงียบสงบนะคะ อยู่ในโซนของกลุ่มโยคะ เอาเล่าแบบนี้แหละถึงจะได้มีความสะดวกในใจดีเนาะ ก็คือว่าเราอยู่ในสถานที่ที่เป็นห่างจากชายหาดนิดหน่อยประมาณสักเจ็ดแปดสิบเก้านะคะ เดินลงไปเนาะแล้วก็พอเป็นเส้นทางของคนที่จะออกไปไหนมาไหนได้สะดวกด้วยนะคะ เพราะบ้านเราอยู่ติดริมถนน แล้วเราอยู่ในกลุ่มของคนที่เป็นสามดาวห้าดาวนะคะ กลุ่มที่อยู่ในราคาแพงจะอยู่แถวนี้เนาะ ถ้าอยู่แถวนี้เป็นราคาที่แพงมากเลยนะคะ คืนหนึ่งสองพันถึงหมื่นห้าถึงสามหมื่นก็มีนะคะ ต่อคืนเนาะ แต่ว่าเราอยู่ในเรานี่คือ jungle นะคะ very jungle อยู่ very ที่เดียวนะคะ หลบๆอยู่ในกลุ่มของพวกสามดาวห้าดาวเจ็ดดาวนะคะ อยู่ตรงนี้ เพราะว่าสถานที่ตรงอื่นนะเขาจะมีลูกน้อง มีคนงาน มี employee ทำงานให้นะคะ ตอนเช้า แต่เรานี่ไม่มีใครนะคะ มีแต่ลูกค้ากับเรานะคะ แล้วเราก็ออกกำลังกาย ถ้าเช้าไม่ไหวก็สายหน่อยนะคะ ถ้าตื่นมาตอนเช้าเราก็ทำตอนเช้า ถ้าเราลุกไม่ขึ้นนะคะ เราก็จะลุกมาสายหน่อย แต่ว่าช่วงใบไม้หล่น เราจะต้องกวาดใบไม้ตอนกลางคืนหนึ่งรอบนะคะ ตอนเช้าอีกรอบหนึ่ง กลางคืนนี้ก็คือหมายถึงว่าเราเดินออกมาเลาะๆดู ถ้ามีใบไม้ เราก็จะกวาดใบไม้อยู่หน้าบ้านของเรานะคะ จริงๆแล้ว <coughs> สถานที่ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม ทางขึ้นทางลงหน้าบ้านของตัวเองนะคะ เป็นแบบนี้ ก็รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้เต็มนั่นก็คือเขาเช่ามาจากที่อื่นแล้วก็มาจอดไว้ที่นี่ เพราะว่าเขาพักกับเรานะคะเอ่อส่วนใหญ่ส่วนน้อยนะคะ ที่เขาจะมาเอาที่นี่ เพราะเราบอกกับเขาไว้เลยว่า before you be here you have to rent motorbike นะ แล้วก็มันจะราคาถูกนะคะ คนที่เขารู้เรื่องนะคะ ถ้าไม่มากันสองคนนะคะ หนึ่งคนเนี่ย เขาจะรู้ตัวเลยว่าเขาจะต้องใช้ การเดินทางแบบ adventure ด้วยการแว้นมอเตอร์ไซค์นะคะ บางคนมาสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้ง แต่ยังเดินอยู่เขาก็ฝึกขี่มอเตอร์ไซค์ที่นี่นะคะ ฝึกขี่แต่บางคนแค่รู้ว่าจะสตาร์ทมันแล้วก็ไปนะคะ บางคนยังไม่รู้เลยว่าน้ำมันหมดยังไง ใส่น้ำมันยังไง ก็ต้องถามกันให้มันรู้เรื่องนะคะ เราก็แนะนำกันดีๆ เรื่องง่ายๆนะคะ ของชีวิตเนาะ เราก็อยู่ในที่ที่เราควรจะอยู่แบบนี้นะคะ คอมมอนบังกะโลนะคะ สถานที่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนขับรถมอเตอร์ไซค์มาทางนี้นะคะ เราก็จะได้เห็น เนาะ ว่าเขาไปมายังไงกันในแถวนี้นะคะ ฝรั่งมั่งพม่ามั่งตื่นกัน บางคนก็ยังไม่ทันนอนก็มีนะคะ ในช่วงที่ฟูลมูนนี้นะ เขาก็อยากจะทำกันสามวันสามคืนให้มันคุ้มไปเลยครั้งหนึ่ง เพราะหลังจากฟูลมูนเสร็จแล้วเขาก็หายไปเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยเขาก็จะไปที่อื่นกันเนาะ เพราะว่าใน ในอ่าวไทยเกาะพะงันนี่ก็จะมีเพียงเกาะสมุยเกาะเต่าแล้วก็หมู่เกาะอ่างทองนะคะ แต่แค่นี้ก็เจ็ดวันก็เที่ยวไม่หมดนะคะ ทุกคนไม่ต้องรีบร้อนนะคะ มาเที่ยวมาช้าๆ ถ้าคุณรีบคุณมาเกาะพะงันคุณเสียดายเงิน แล้วก็เสียดายเวลาแน่นอนเลย อันนี้เป็นต้นมะขามหวานนะคะ แต่ ใบมันเป็นรสส้มนะคะรสเปรี้ยว อันนี้เดี๋ยวถ้าเรามี เอ่อเครื่องแกงแกงจืดนะ หรือว่าเอ่อ แกงส้มอะไรพวกนี้หรือต้มยำนะ ก็ใส่ได้เลยนะ ทีแรกก็กะว่าเอ๊ะมาม่าดีไหมไม่ดีมั้งตอนเช้ามาก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะแว้นไปตลาดนะ หลังจากลง จากคลิปนี้นะ สภาพของบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อยู่บนถนนเส้นใหญ่ เส้นกลางเป็นไม่ใช่สิเส้นริมเลียบทะเลนะคะ ทุกคน เส้นริมเลียบทะเลก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นั่นก็คือบังกะโลอีกแห่งหนึ่งที่มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ก็มีเป็นห้องเช่าเดี่ยวๆก็มีนะคะ คืนละพันขึ้นนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็ลดราคาเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบเท่าเรา เราก็เลยลดหนีเขาอีกนะคะ จะได้เต็มก่อนเพื่อนเนาะ อันสีแดงที่อยู่ตรงทางแยกอยู่มองเห็นทางแยกนั้นก็คือของหลานสาวเรานะคะ อันนี้สามดาวนะคะ ราคาคืนหนึ่งก็สองพันขึ้นไป ถ้าจองไม่ทันก็จะเจอหกพันถึงเจ็ดพันต่อคืนนะ ถ้าอยู่กับเรา สามหนึ่งอาทิตย์สามพันนะคะ เต็มที่แต่ต้องอยู่ห้องพัดลมนะ ถ้าอยู่ห้องแอร์ก็จะจ่ายสักสามพันนิดๆนะ บางทีบางเดือนบางครั้งโปรโมชั่นก็ไม่ถึงสามพันก็มีเนาะ เราทำเป็นโปรโมชั่นบ่อยมากเลยนะคะ ก็ อีกช่วงโปรโมชั่นแหละ วุ่นวายนะคะ วุ่นวายแล้วแต่เราก็จะบอกกับลูกค้าไว้เลยนะคะว่า เขาไปกันแบบนี้ อันนี้คือคนงานพม่านะคะ ตื่นกันแต่เช้า เขาไปทำงานกัน เอ่อตามสถานที่ต่างๆเนาะ คนงานไม่ว่าทำงานก่อสร้างทำงานทำความสะอาดนะคะ แล้วเขาก็มีคนทำความสะอาดในกลุ่มของ คนที่อยู่บริเวณนี้ด้วยนะคะ ก็เราเดี๋ยวเดินไปดูนิดนึงเนาะ ฝรั่งก็ จะมาอยู่บริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไป นี่คือรถแท็กซี่สองแถว ของบังกะโลซาฟารี <coughs> หรือดำน้ำนะคะ ร้านที่มองเห็นใกล้ๆนี่ก็เป็นร้านเนินเขานะคะ มองเห็นหลังคาเล็กๆนั่นเป็นร้านอาหาร ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ของ หลานสาวเรานะคะ อันใหญ่นี่เลยสีแดง เขาปรับปรุงสถานที่ได้เยี่ยมมากเลยนะคะ ตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามของเราก็เป็นบ้านเช่า ของ Guest for Rent นะคะ House for Rent เลย ก็อยู่ริมทะเลนะคะ ของเขาขายดีตลอดปี ราคาถูกบ้างแพงบ้างแต่ขอให้ได้มีคนเช่านะคะ ชื่อว่าทวินเบย์เนาะ เดินลงไปนั้นก็เจอทะเลนะคะ ฝั่งตรงข้ามกับบ้านเราเนาะ บ้านของเราเลขที่นี้นะคะ อยู่ตรงนี้ ฝรั่งชอบถ่ายรูปที่บ้านเรานะ ถ้าเดินทางนี้ก็ไปแบบนี้ ใบไม้ต้นไม้ของเราก็โอ้ยสูงนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ล้มกันบ้าง เพราะว่าบางต้นเราก็กลัวว่าเวลามันมีพายุมันจะล้มมาฟาดผ่านบ้านเราเนาะ ประมาณนี้ ที่เอาไม้วางไว้ตรงนั้นก็คือเราไม่อยากให้รถใหญ่เข้ามาจอดนะคะ เวลานอนตรงเนี้ยมุมบ้านเนี่ย มันนอนไม่หลับนะคะ เพราะว่ากลางคืนเขาก็ไม่ได้เกรงใจเราหรอกขอให้มันเป็นไหลทางนะคะ เราก็เลย เอาไม้วางไว้อย่างนั้นไม่ให้เขาจอดนะคะ ก็เอาอะไรวางระเกะระกะไว้หน่อยเนาะ จริงๆแล้วเราจะแต่งตกแต่งบ้านให้ดูสวยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่เต็มที่นะคะ เราก็เลยไม่ทำ ต้องรอเต็มที่อีกหน่อย เอาทุนจากที่คือตัวเขาเลี้ยงตัวเขาได้นะคะ บ้านหลังนี้เนาะ แล้วเราก็มีหน้าที่ ดูแลบ้านอย่างดีทำให้คนมาหาเราได้โดยที่เขาสบายใจเขาไม่สบายใจ อย่าไปดึงไปลังนะคะ ให้เขาไปของเขาเองเนาะ ส่วนใหญ่คนชอบของถูกราคาดีนะคะ ไอ้แพงไม่ค่อยมองนะคะ แล้วก็ชอบตำหนิติเตียนว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็อธิบายเขานะคะ อธิบายแบบจริงจังดีๆ เขาก็จะเข้าใจของเขาไปเองนะคะ อันนี้ก็คือสถานที่ของบ้านเราเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ มันเป็นเนี่ยเห็นไหมคะ เนินเดินลงมาความกว้างทางล่างก็ประมาณเมตร กว่าๆนะคะ มิดหัวพอดีเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ถึงคิ้วหรือถึงหัวเราเลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนนะคะ ก็ประมาณนี้ ถ้ายิ่งข้างล่างลงไปก็ยิ่งเยอะใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็หมดดินหมดปูนไปหลายพันคิวเลย เป็นหมื่นหมื่นคิวเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ อย่างที่ตอนที่เรายืนคุยกันทุกวันนะคะ อันนี้ก็เป็นรถที่ให้เช่านะคะ แล้วก็รถที่เราขี่เองด้วยเนาะ ความเป็น คนที่เราพอแล้วนะคะ มันจะทำให้เราพักผ่อนกับชีวิตได้ เอ่อ ถ้าเรายังเดินไปข้างหน้าแล้วก็เห็นว่าฐานะมันจะต้องมีสิ่งที่รับผิดชอบนะ ถ้าเราพร้อมที่จะออกไปเหนื่อยหรือไป <coughs> สร้างพลังใหม่นะคะ หรือว่าเริ่มต้นจากที่มีเท่านี้แล้วก็จะเอาเท่านั้นนะคะ จิตมันเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าจิตโลภนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทำบุญไปด้วย สร้างงานไปด้วยนะคะ มันก็เป็นการเอาเปรียบสังคมนะคะ บางครั้งบางอย่างสินค้าบางตัวที่เขาทำเป็นกิจการธุรกิจในยุคของออนไลน์เนี่ย มันก็เอาเปรียบผู้บริโภคนะคะ เอ่อ บางอย่างก็เป็นราคาที่แพงเกินไปนะคะ ดูแล้วโอ้เขาก็คิดถึงค่าจากที่เขาสกัดสารต่างๆมาจากโรงงานเนาะ ไม่ว่าจะเป็นผงหรือว่าเป็นอาหารเสริมบรรดาที่เป็นของแห้งของเหลวอะไรประมาณนี้นะคะ เขามีค่าใช้จ่ายมีต้นทุนมันเนาะ เราก็ทำความเข้าใจ ถ้าเราพอใจเราอยากจะร่วมทุนลงทุนร่วมร่วมหุ้นกับเขา ถ้าเป็น dealer start ที่สองแสนขึ้นนะคะ สองแสนถึงสามแสน ถ้าอยากจะ เอ่อ W ไปอีก แล้วก็ใส่ไปอีกสักสองสาม dealer ในตัวเราเองได้นะคะ แล้วเราก็ตั้งหน้าเพจขึ้นมาตามที่เขาแนะนำเราเนาะ คือการขายตรงแบบออนไลน์นะคะ แต่เขาไม่ให้พูดว่าขายตรงนะคะ เพราะว่า ทุกคนที่ลงทุนเยอะจะได้เป็น upline นะคะ เราก็จะหาลูก เขาเรียกว่าทำงานจุกจิกกับลูกคนที่เป็นลูกค้าของตัวเองก็จะมาเป็นผู้ขายเป็น supervisor ร่วมกับเรานะคะ อันนี้ก็เหมือนกับหาเลขาส่วนตัว แล้วก็หาพนักงานของตัวเอง แต่ว่าเราขึ้นตรงกับบริษัทที่ เขาเอาเราไปร่วมหุ้น เขา บางบริษัทเปิดมาเพื่อให้มีคนเข้าไปเป็น เอ่อ ใช้สินค้านั้นๆเป็นแสนๆคนเลยนะคะ บางคนใช้ต่อเนื่อง บางคนไม่ใช้ต่อเนื่อง แต่คนที่เข้าไปเป็น dealer จะต้องใช้สินค้าของที่นั่นเป็นประจำตลอด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้อาหาร เครื่องประทินผิวสำอาง อาหารเสริมต่างๆนะคะ ก็ใช้ชีวิตแต่จริงๆ พอชีวิตจริงเขามาไปใช้แบรนด์เนมอีกอย่างหนึ่งที่มันอยู่ใน โลกของความเป็นจริงนะคะ บริษัทเขาที่โด่งดังใหญ่โตขึ้นมาเนี่ยเขาอยู่ในโลกของความเป็นจริงด้วยกันใช้กระเป๋าแบรนด์เนมใช้นาฬิกาเรือนแพงๆนะคะ แต่ว่าขายอาหารเสริม สี่ร้อยห้าร้อยนะคะ ซื้อสองแถมหนึ่งซื้อห้าแถมสามแถมสี่ซื้อสามแถมสองอะไรอย่างเงี้ย เราต้องพิจารณาให้ดีนะคะ ก่อนที่เราจะลงทุนอย่าไปทำอะไรที่ หูของเราเนี่ยมีฟังหูไว้หูแล้วก็ศึกษาไม่ใช่ว่าอยากจะรวยเหมือนเขานะคะ หรือว่า หาทางออกไม่ได้เป็นหนี้เยอะ แล้วก็ไปฟังเขามา ก็อยากจะได้แบบความสำเร็จของเขานะคะ อันนี้ ถือว่าผิดมากนะคะ ถ้าเราทำลงไปแล้ว เงินของเราก็ไม่มีอยู่แล้วนะคะ แล้วยังจะไปลงทุนแบบนั้น ถ้าเราเข้าใจไม่ถ่องแท้อย่าทำนะคะ ต้องเข้าใจถ่องแท้ถึงทำแล้วเราพอว่าเออมีทุนแล้วเราอยากทำแล้วเราจะเดินไปกับขบวนใหญ่ๆของเขาอ่ะเพื่อความยั่งยืนอันนั้นก็ดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะแต่ถ้าคนเบี้ยน้อยหอยน้อยใช้เป็นผู้บริโภคก็พอนะคะ <laughs> อันนี้พูดถึงความจริงเกี่ยวกับเรื่องอ่าตลาดออนไลน์นะคะ เพราะเราก็ทำออนไลน์นะ บริษัทที่ เว็บไซต์ที่ทำเนี่ยก็เป็น marketing ของ booking.com นะคะ หรือ Agoda ทุกคนเข้าไปเลยนะคะ เราอยู่ในบริษัทนั้นนะคะ แต่ว่าที่พักนี่เป็นของเรา เราใช้ให้ sign up เพื่อต้องการให้คนทั่วโลกรู้จักเรานะคะ แล้วมาหาเรามันจะเหลือเท่าไหร่ก็คือ net net ของเรานะคะ เราก็แบ่งกันไปเพื่อให้ connection มันเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องไปจ้างลูกจ้างเยอะแยะ ปีหนึ่งนะคะ ทำเหมาเหมา ให้คนเขามาทำความสะอาดตัดต้นไม้ทำสวนเหมาเหมาปีละสองสามครั้งก็เหลือแหล่แล้วค่ะ สถานที่แล้วเราก็คอยดูแลทำความสะอาดไปให้มันสะอาดจริงนะคะ ใช่ไหมพื้นของเราที่บ้านเราเนี่ยบางทีเราเอาผงซักฟอกมาเป็นกิโลเลยนะคะ ใส่น้ำเป็นถังแล้วก็สาดสาดสาดแล้วก็ใช้เครื่องเป่าแรงดันสูงนะคะ เป่าเอาลมออกเอาใบมงใบไม้ออกจากหลังคงหลังคาเราทำเองนะคะ ถ้าเราทำบ่อยๆแล้วเราก็ได้ไม่ต้องเหนื่อยนะคะ ทุกคนมันไม่เหนื่อยเลยนะคะ แต่ถ้านานๆทำทีนี่โอ้โหเรื่องใหญ่นะคะ มันก็ พอไม่ต้องจ้างก็ไม่ต้องจ้างนะคะ เพราะว่าเราอยู่แบบนี้แล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเรายังฝันที่จะไปให้ไกลไปให้ถึงเป็นเถ้าแก่มีลูกน้องมากมาย อยากมีภาระอยากมีรถหลายๆคันขับนะเอาเลยนะคะ ถ้ามันเป็นผลกำไรแล้วซื้อรถมาแล้ว ถ้าชีวิตเราพักผ่อนได้เราพักผ่อนจริงนะคะ แต่บางคนเขาก็สร้างภาพด้วยการมีเงินมากมายแล้วนะพาลูกครอบครัวไปเที่ยวพอลูกเล็กๆ อันเนี้ยมันก็เป็นตัวอย่างที่เอ่อเขาเรียกว่าสร้างภาพเรียกความสนใจให้กับลูกทีมหรือผู้คนที่เห็นอยู่ในหน้าเพจเว็บไซต์นะคะ อันนี้พิจารณาดีๆเนาะแพลตฟอร์มต่างๆใช้ไปเลยค่ะทุกคนบ้านเราอยู่บ้านทุ่งบ้านนาทำเปิดช่อง YouTube ไลฟ์สดบน Facebook ใน TikTok ทำไปเลยนะคะ หรือว่าจะลงใน Instagram ใน Twitter ใน ไลน์ นะคะ ไลน์ สินค้าอะไรนี้ทำได้ทำเลยค่ะ แล้วมันจะทำให้เรามีตัวตนอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ แต่คนที่ทำความผิดแล้วอยากปกปิดความผิดไม่ต้องทำอาชีพนี้นะคะ ไม่ต้องควรไม่ควรเปิดเฟซ Facebook มาเฟซ Facebook TikTok อะไรขึ้นมาต่อว่าต่อขานผู้คนหรือว่าทำอะไรนี่นั่นนะเขาสืบเจอง่ายด้วยไม่ต้องเอ่อตามหาให้ยุ่งยากเหมือนสมัยก่อนที่ไม่มีกล้องไม่มี เอ่อเครื่องอัดเสียงเป็นมือถือของเราอย่างนี้นะคะ คุณจะเป็นมหาโจรคุณไม่ควรใช้ โลกอินเทอร์เน็ตแบบนี้ในยุคดิจิทัลเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนที่แก้ไขตัวเองได้เขาจะเลิกทำกัน